มาแล้วค่ะทุกคน เย่มาเร็วเหมือนเดิมนะคะ พี่มีธุระเหมือนเดิมก็กราบสวัสดีด้วยนะคะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกๆคนของช่องพี่ด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ้าจ๋า7047 Channel กับพี่แจนเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะคะ วันนี้พี่อยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนั่นเองนะคะยูฮู และ map ที่พี่จะมาเล่นนะคะ ในวันนี้ก็มีชื่อว่า Christmas Obby นั่นเองนะคะ เย้ ก็เดี๋ยวมาดูกติกาเกมกันนะคะ ว่าจะสนุก มีความสุขจะทุกข์จะสนุก เกมมันจะสนุกจะมันจะโหดแค่ไหนเดี๋ยวมาเริ่มเล่นแล้วก็มาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน เย้ วันนี้วันคริสต์มาสนะคะน้องๆ Happy New Year นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆนะ โอเค มาเริ่มกันเลย ก็คือ Christmas Obby นี่คือเราต้องไปให้ถึงเส้นชัยให้ถึงตัวคุณลุงซานตาคลอสนะคะ ถึงตัวคุณลุงเมื่อไหร่เราจะสู่เข้าชัยชนะเส้นชัย พอดี ใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วละแจน ดูสิบรรยากาศดีชุดๆเลย หิมะตกด้วย ช่วยฉันไปถึงต้นคริสต์มาสโอเค <coughs> เจ้าเป็ดนี่มันขอให้เราช่วยนะคะทุกคนหวัดดีลุงซานต้า ฉันจะไปให้ถึงตัวคุณลุงให้ได้นะ อันนี้เขียนว่าห้อง VIP ขนาดใหญ่ ไอเทม game pass พิเศษ ห้อง VIP Class โอเค เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวมีชื่อในใต้ล่างคลิปให้นะคะ ง่ายๆ พิมพ์คำว่า Christmas Obby น้องๆ ก็จะเจอแล้วก็เล่นตามพี่กันได้นะคะ โอเค อย่าลืมนะ ใครที่ชอบที่พี่ทำคลิปสนุกๆอะไรเนี่ย อยากให้พี่ทำคลิปสนุกแบบไหนนะคะคอนเทนต์สนุกแบบไหนเกมสนุกแบบไหน คอมเมนต์กันมาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปใน YouTube ช่องของพี่ได้เลยนะคะ โอเคมารับชมกันเลย step แรกคือกล่องของขวัญใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วละแจ๊ดูสิด่านมันสวยนะทุกคน หิมะบรรยากาศสวยมากเลยนะคะ วันนี้ ก็ฉลองคริสต์มาสนะคะน้องๆ ด่านที่1แล้ว อันนี้น่าจะมีแค่60ด่านนะคะ โอเค เริ่มจากสี่เหลี่ยมผืนผ้า สีเขียว สีขาว สีแดง ตาม step จนกว่าจะไปถึงต้นคริสต์มาสและคุณลุงซานตาคลอสได้นะคะ เราถึงจะสู่เข้าเส้นชัยได้ใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วล่ะแจน เจอไอ้ห่วงกลมๆนั่นแล้วนะคะ ที่มีลูกกลมๆเป็นสีแดง สีส้ม สีเขียวนะคะ เป็นตัวคริสต์มาสเป็นโบ เดินเส้นทางเลย ไป มืดนะคะ แต่ว่าบรรยากาศมันสวย ด่านมันสวยมากเลยนะคะน้องๆตาม step นะคะ ใครที่กดมาดูช่องของพี่แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเคาะจอเคาะใจ กด Subscribe กดติดตามมาดูรับชมดูกันเยอะๆนะจ๊ะ มาเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ ไป ตาม step โอ้โห ประตูบานนี้ระหว่างขาวกับแดงนะคะ อันไหนมันจะไปได้ เอาน้องคนนั้นเขาไปขาวแล้วเราก็ตามเขารัวๆเลยดูสิ จบเลยค่ะ โอเค ฮึบตาม step นะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส สีแดง สีเขียว สีขาว โอ้โห อันนี้มันไว้ซื้อของใช่ไหมอ่ะ ขอดูต้นคริสต์มาสหน่อย ว้ายกระโดดไปเหยียบไม่ได้นะคะทุกคน พอกระโดดเหยียบแล้วเราตายทันทีเลยไหนขอลองดูอีกทีดิ น่ะไม่สามารถเหยียบได้ไปเถอะอย่าเสียเวลาเลย ไปเถอะนะ เรามาผจญภัยคริสต์มาสครั้งยิ่งใหญ่กันใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วละแจน โอเค พื้นสีเขียวนะคะ เราต้องข้าม อย่าเหยียบเส้นสีแดงนะคะทุกคน อันนี้แผ่นสีขาว ระวังระวัง ไปสี่เหลี่ยมเขียวแดงขาวคริสต์มาส step นี้เลยนะคะ เขียวแดงขาว โอ้โห อันนี้เป็นเสานะคะ กระโดดตาม step เลย ถ้าเราไปถึงเส้นชัยเราก็ต้องได้กล่องของขวัญของลุงซานตาคลอสสิใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วล่ะแจน เสาสีเขียวนี่คือคริสต์มาสนะคะทุกคน บรรยากาศสวยงามเลิศเลย มีหิมะตกด้วย เย่ สีขาวแดงนะคะ กระโดดข้ามตาม step เลย ชวับเขียวระวังนะคะ ระวังระวัง ฮึบ ชึบ ชึบชึบโอเค ตอนนี้ไปถึงด่านที่เท่าไหร่แล้วตรงนี้นะคะให้เหยียบเอาสีอะไรอะ อ๋อ ตรงพื้นเหยียบไม่ได้นะคะ ทุกคนเขาให้เหยียบข้างบนนะคะ ที่มีพื้นสี่เหลี่ยม สีแดง เขียวแล้วก็ขาว เหยียบตัวคุณลุงซานตาคลอสด่านที่เท่าไหร่แล้ว เย่12แล้วนะคะ ตาม step เลยนะคะทุกคน โอ้โห เส้นสีขาวเนี่ยระมัดระวังนิดนึง ฮึบ ชึบเขาน่าจะมีประมาณ60ด่านนะคะแชท ไป เจอลูกอมคริสต์มาสแล้วของโปรดฉันเลย ฉันพักเบรกกินได้ไหมอะเจ้าควาย ไม่ได้แจนเราต้องไป ไปก่อนดีกว่า ฉันก็อยากรู้ว่าของขวัญที่ฉันจะได้มันคืออะไร ฉันก็เหมือนกันอ่ะไปเลยก็ได้ นี่ บันไดสามสีมันจะหายไปทีละอันนะคะเร็ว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 ตั้งแต่แดงเขียวขาวเลยนะคะทุกคน Christmas Obby บรรยากาศสวยมากเลยนะคะน้องๆ มาเล่นตามพี่กันได้นะ ใคร มีงานคริสต์มาสที่โรงเรียนกันบ้างเอ่ย คอมเมนต์กันมาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะแชท ไป อันนี้ระหว่างเขียวกับแดงเส้นทางไหนมันจะเดินไปได้ โอเค อันแรกสีเขียวนะคะ สองสีอะไรเอ่ย แดง อันสุดท้ายอ่ะ เขียวนะคะ เขียวแดงเขียว <laughs> ต่อไป อู้ด่าน16แล้วนะทุกคน อุ้ยชอบเพลงมาก แดง เขียว ขาวเดินซิกแซกไปเลยนะคะ ทางเดินคุณลุงซานตาคลอสสร้าง map ได้สวยมากเลยนะคะทุกคน ฮึบ เดินตาม step นี้เลย เรียบร้อยด่านที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยทุกคน <coughs> เสียงแหบอีกแล้ว ด่านที่ 17 นะคะ เริ่มจากสีเหลืองสีแดงเขียวขาวกระโดดตาม step ไปกันเลย ไว้ไว้ไว้เกือบตกแล้ว สวัสดีจ้า เจ้า snowman เจ้ามารออะไรอ่ะ ไปให้ถึงเส้นชัย และฉันจะแนะนำเธอจะได้รับของขวัญแน่นอนแน่ใจนะคุณ snowman แน่สิโอเคงั้นไปกันต่อนะคะ พื้นเขียวห้ามเหยียบเส้นสีแดงฮึบ เจอลูกกลมๆอีกแล้วนะคะ ขาวเขียวแดงนะคะ เราจะกระโดดซิกแซกตาม step เลยนะคะน้องแชทเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น พี่ต้องไปถึงเส้นชัยเชื่อมั่นว่าพี่ต้องทำได้แน่นอนเพื่อน้องๆ FC ทุกคนนะคะฮึบ เลยทางเดินมันจะหายไปทีละอัน ตาม step เลยสามเหลี่ยมสีแดงสีเขียวนะคะทุกคนชวับ ฮึบ ฮึบ ชุบโอเค เอาติดติดติด พื้นสีแดงนะคะติดไม่ใช่นะคะห้ามเหยียบเส้นสีแดงนะคะเขียวกับขาวอะเหยียบได้ทุกคนฮึบ บันไดสีขาวแดงสมกับเป็นลูกอมคริสต์มาสเลยนะคะน้องๆไปกันต่อเลยเฮ้ยเกือบเหยียบแล้ว ถ้าพลาดนี่เราตายทันทีเลยใช่ไหมเจ้าควายใช่แล้วล่ะแจม อยากซื้อก็ซื้อได้นะคะ ต่อไปนะคะนี่ก็เหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนระหว่างกำแพงสีเขียวกับสีฟ้าอันไหนจะไปได้พี่ขอลองอันแรกก่อนเลยนะสีเขียวไม่ใช่นะคะว่าแล้ว ขาว ขาวขาว เขียวเขียวไหมโอ้โหไม่ใช่เขียวเขียวนะคะขาว ขาวขาวเขียวขาวโอเค อันนี้ไม่ไปข้างๆดีกว่ากระโดดตรงไปเลยนะคะทุกคนโอ้ ไปโอ้โหทางเดินมันจะหายไปทีละอันนะคะทุกคนเราต้องเดินตาม step โอ้โหโอ้โห ชึบ โอเคอ๋อเขาไม่ให้เหยียบสีแดงนะคะแชทเขาให้เหยียบสีขาวนะคะทุกคน ใครชอบคอนเทนต์คลิปสนุกแบบนี้อีกมาติดตามรับชมช่องพี่กันได้นะคะน้องๆสวัสดีค่ะลุงซานตาคลอสลุงจะให้ของขวัญหนูใช่ไหมถ้าหนูไปถึงเส้นชัยโอ้โอ้ได้แน่นอนจ้ะหลานแต่หลานต้องทำให้ได้นะ โอเคค่ะไปละ ห้ามเหยียบเส้นสีแดงตรงที่เป็นกากบาทนะคะเขียว แดงขาวเหยียบได้หมดนะคะอย่าเหยียบตรงที่เป็นกากบาทนะคะทุกคนไม่งั้นเราจะโดนกระ กับเราใช่ไหมเจ้าควายใช่แล้วล่ะแจนโอเค เจอบล็อกทรงกระบอกนะคะสีแดงเขียวขาวฮึบตาม step ซิกแซก ซิกแซกซิกแซกซิกแซกเราจะผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ โอ้โหทางเดินตรงนี้เป็นเส้นสีแดงมาเป็นเส้นๆเลยนะคะทุกคน เดินตามทางนะคะ ไว้ไว้ไว้เกือบตก โอเคไข่มุกอันเล็กสีขาวสีเขียวสีแดงน่ารักมากค่ะทุกคนแมปมันสนุกอะน้องๆอันนี้คือน้ำแข็งนะคะทุกคนน้ำแข็งที่เป็นเสี้ยวรอยแหลมๆเลยถ้าหากว่าเราโดนทิ่มเข้าไปเนี่ยเราจะตายได้ใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วแจนก็ตัวแข็งตายไงก็จริง อันนี้มันอะไรทุกคนอ๋อ เขาให้กระโดดข้ามแบบนี้นะคะเพราะว่ามันจะมีแสง ติ๊ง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 โอเค ต่อเลยเหยียบตัวคุณลุงซานตาคลอส อันนี้เป็นเส้นสีเขียวแดงนะคะเหยียบได้หมดเลยตาม step ฮึบ โอ้โหชัดเลยอันนี้ปลายแหลมๆเหยียบสีแดงไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ นั่นไงเขาให้เหยียบพื้นขาวนะคะ สวัสดีอันนี้คือ snowman นะคะทุกคนให้เกาะข้ามตัว snowman ไปเลยค่ะไอ้นี่ก็มาเบียดพี่ทำไมอ่ะนั่นสมควรเห็นไหมกรรมตามสนองนะคะมาเบียดคนอื่นเขา ดำ ดำเอานำทางโอ้โหเกือบพาฉันตายแล้วไหมล่ะ จะลองข้ามอันนี้ดู อ่านไม่ใช่นะคะอันสุดท้าย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆไปนะคะ ไม่อันริมเลย ไปพื้นสีขาว มาดูกันนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะแชทว่าเราจะไปถึงคุณลุงซานตาคลอสไหมถ้าไปถึงเราก็ได้กล่องของขวัญวิน้องเป็ดใส่หมวกซานตาคลอสน่ารัก กาบกาบกาบ ฮึบเอาตายเฉยเลยค่ะ เริ่มจากสามเหลี่ยม step แรกสีเขียวสีขาวสีแดงจบด้วยเขียวฮึบ โอ้โหมันโอ้โหพลาดอะร่วงเหงื่อ ทางเดินลื่นมากเลยน้องๆฮึบ โอเคเริ่มจากสีแดงไม่ใช่นะคะทุกคนเหมือนโกโกวาเลยอะโกโกวาโกชีเกียเสียงตา ดำเอานำทางหน่อย เอ้ยอย่ามาชนสิ ไปสิ ไม่ไปฉันโดดเองนะ ไหนเห็นไหมไม่ใช่ต้องให้ฉันนำทางให้ เดี๋ยวค่อยๆทีละ step นะคะทุกคน ลองนี้ดูไหม ไม่ใช่นะคะ ต้องให้นำทาง ไม่เป็นไรทีละ step ค่อยๆไป ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ขอกำลังใจจากน้องๆด้วยนะคะ ฮึบ โอ้ย อันแรกก็ผิดแล้วอะทุกคน เนี่ยผิดหมดเลย ไม่เป็นไรจะพยายามนะคะ โอ้ยไปไม่ได้แน่นอน ทำไมมันยากอย่างนี้ ผิดตั้งแต่ต้นเลยทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพยายามนะคะ เขาก็ไม่รอเรา แล้วก็ไม่รู้ว่าทางไหนมันไปได้ นึกก่อน อันนี้ไหม โอ้โห ผิดทางอีกแล้ว ใครที่จะไปถูก อันแรก ดำ ดำแล้วยังไงนึกก่อนนะ ไม่ใช่ดำแดง ทำไมจำทางไม่ได้ ดำ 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 แดงป่ะ โอเค แดง แดง ดำ ดำ ไม่ใช่ โอ้โห อันสุดท้ายคือสีแดง อ่ะ ดำ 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 เดี๋ยวนึกก่อนนะคะ มันต้องค่อยๆอ่ะ ตรงไหน แดงนะคะ ลองดู โอเค แดง แดง เออนึกไม่ออก แดงแดงไม่ได้แน่นอน ดำ โอ้ เห็นไหม แดง โอ้ย ได้แล้วนะคะทุกคน กว่าจะมาถึงได้ โอเค ตาม step เขาแซงไปถึงไหนแล้วเนี่ย โอเค ทางเดินกำแพงนะคะ คือใช้เวลาคิดหลายชั่วโมงเลยน้องๆ โอเค นี่น้ำจัตุรัสขาวแดงเขียวนะคะ ตาม step โอ้โห มีใหญ่อันเล็กอันด้วย หิมะเหมือน Frozen เลยทุกคน ฮึบ ห้ามเหยียบแสงสีขาวสีแดงนะคะ ไม่งั้นเราจะตาย ถ้าเหยียบแสงสีเขียว ถ้าเหยียบแสงสว่างเนี่ยเราจะตาย คริสต์มาส STT โอ้โห ทางเดินอันนี้เราต้องดูนะคะ ว่าระหว่างขาวแดงเขียวอันไหนจะไปได้ อันแรกขาว ไม่ใช่ ใช่ แดงนะคะ โอ้ยเกือบตกแล้ว เขียว โอเค โห เส้นนี้จะยากนิดนึงนะคะ มีทั้งหมดแดง เขียว ขาว แต่ห้ามเหยียบเส้นสีแดงที่เป็นอยู่ข้างบนนะคะ มันเป็นเลเซอร์ ถ้าเราแตะต้องเราจะตายทันทีเลยใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วล่ะแจน ไป ฉันจะพาแกไปถึงเส้นชัยให้ได้เลยนะ โอเคไหม โอเค แล้วดูกันนะว่าเราจะได้รับกล่องของขวัญหรือไม่ โอเค ห้ามเหยียบเส้นสีแดงนะคะ ถ้าโดนพื้นเขียว โอ้โห ตายอีกแล้ว ฮึบ ไป โอ้โห สี่เหลี่ยมอันนี้เล็กมากนะคะทุกคน มันจะโดดยากนะ ทั้งเขียว ทั้งขาว ทั้งแดงเนี่ย เล็กทั้งหมด ไป พี่จะพยายามเพื่อน้องๆทุกคนนะคะ น้อง FC ของพี่ พื้นขาว เหยียบสีแดงไม่ได้นะคะ ปัดโธ่ มาเบียดคนอื่นเขาอีกแล้ว นิสัยอ่ะ เหยียบพื้นขาวนะคะ ห้ามเหยียบพื้นสีแดง ไม่ชอบมาเบียดอ่ะ ขอให้มันตายบ้างแล้วกันนะ โอ้โห อันนี้สวยมากเลยนะคะทุกคน เป็นกล่องของขวัญนะคะ มีสีฟ้า สีฟ้าเข้ม สีฟ้ามิ้นท์ เขียว แดงนะคะ โอ้โห ทางเดินมันจะหายไปทีละอัน เร็ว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  โอ้โห เกือบไปแล้วนะคะ ว้าย ตายอีกแล้ว โดนสีแดงไม่ได้เลยนะคะ ให้เหยียบขาวเขียวแดงตรงนี้ ฮึบ ระหว่าง3อัน อ่ะ อันแรกขาวเหรอ มีแดง มีขาว มีเขียวอะสมน้ำหน้า เห็นไหม ให้ชุดแกะผ้าหมุดหน้าถึงตัวนะ ทำอะไรกับฉันเอาไว้อะ ต่อไป เขียว อันสุดท้ายสีอะไรดี บังทางฉันด้วย ไถ่โทษเลย นั่น ไม่ใช่นะคะ ลองสีแดงดู เย้ แซงละ ไปละ ชอบเพลงมากเลยค่ะน้องๆ พอมีเพลงแล้วทำให้เกมนี้สนุกมันขึ้นนะคะ โอเค ตามสเต็ป โอเค ทางนี้ โอ้โห โดนกำแพงไม่ได้นะคะทุกคน ถ้าโดนกำแพงแล้วเลือดจะลด เฮ้อ หนูทางนั้นพี่ไม่โดดเลย อุ๊ย ระวังเลเซอร์มันตีขึ้นมานะคะ สี่เหลี่ยมมีขาวแดงเขียว เฮ้อ ฮึบ เกือบแล้ว ด่านต่อไปนะคะ พี่คิดว่าใกล้จะถึงเส้นชัยไม่กี่ด่านแล้วนะ โอ้ย อะไรเนี่ย เอาแล้วปีนยังไงอะ ไปข้างล่างซะก็จบสิ้นเรื่อง จะมาโดดข้างบนเพื่อ แต่ซื่อ ฉันจะซื่อจริงๆเลยนะเจ้าควาย สีแดง ขวาร้ายซ้ายดี พี่ว่าจะไปทางนี้ดีกว่านะคะน้องๆ ทางนี้ step ง่ายกว่า โกโกวาอีกแล้วนะคะ เอ้า โอ้ย โกโกวาเหรอ ไม่ใช่นะคะ ถือว่าโดดอันนี้ทุกอันเลย น้องเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะทำให้ได้ โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนี้พี่ไม่โดด step นี้แล้วดีกว่า พี่ไปฝั่งนี้เลยนะ แดงนะคะ เส้นสีแดงเดินไม่ได้นะคะ ห้ามเหยียบเส้นสีแดงให้เหยียบแผ่นขาว งั้น น้องต้องไถ่โทษโดยการให้พี่โดด จะไปตรงไหน เอาสักที่หนึ่ง เอานำทางด้วยนะคะ ดูกันนะคะแชทว่าเขาจะนำทางไหม ผิดนะคะ เราไปทางไหนได้อะไปทางนี้ดีกว่า โกโกวามันยากเกินนะน้อง เหยียบแผ่นขาวแต่อย่าเหยียบเส้นสีแดงแค่นั้นนะ โอ้โห ยังไปไม่ถึงไหนเลยทุกคน ไปทางนี้แหละแชทที่ว่ามันสะดวกกว่านะคะ ยังไงน้องๆก็สนุกแน่นอน โกโกวามันกระโดดยากทุกคน ขอให้น้องๆเข้าใจพี่กันด้วยนะ ห้ามเหยียบเส้นสีแดงค่ะ ชวบ ฮึบ ฮึบ นี่เราสามารถโดดเด้งดึงได้แล้วก็ขึ้นเส้นชัยแล้วนะคะ ตึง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 เย้ ถึงแล้วนะคะยูฮู วันนี้เขาแซงเรามาหุยคริสต์มาสสวยมากเลยนะคะน้องๆ ดูสิ ขึ้นไปให้ถึงบนดาวได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เนาะอุ้ยแสงสวยมากเลยทุกคน โอเคจบแล้วนะคะ อุ้ยกล่องของขวัญยักษ์ นี่มีที่นั่งของลุงซานตาคลอสด้วย กวางเรนเดียร์สวยมาก ไหนลุงบอกว่าลุงจะให้กล่องของขวัญนี่ไง โอ้โหได้แล้วนะเย้ ในที่สุดเราก็ทำได้นะเจ้าควาย เราผจญภัยยิ่งใหญ่เสร็จแล้วยูฮู กดใหม่เพื่อรับไอเทมเขาฟรีไม่เอาอะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะแชทกับการที่พี่เล่น Roblox map Obby map Christmas Obby จากคุณลุงซานตาคลอสนะคะ จบสำเร็จแล้วนะคะ อันนี้มันเล่นได้หรือเปล่า จบแบบ happy ending แล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็อุ้ยสวยมาก โอเคค่ะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าพี่เดี๋ยวต้องไปธุระต่อไปฉลองคริสต์มาสต่อนะคะ ก็เอาว่าถ้าใครชอบให้พี่ทำคลิปสนุกๆแบบนี้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เกม Among Us เกม Super Sus เกม Smito นะคะ Cooking Mama Cookie Run อีกไหนๆก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปไปเที่ยวสนุกๆหรือคลิป challenge สนุกหรือคลิปเกมสนุกอื่นๆอีกไหนๆก็ตามที่พี่ไม่เคยเล่น และน้องๆอยากจะให้พี่เล่นนะคะ สามารถคอมเมนต์กันมาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปใน YouTube ช่องของพี่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกดเข้าจอเข้าใจเพื่อเป็นกำลังใจการช่องของจ้าจ๋า7047 Channel ให้กับพี่จ๋าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะ ว่าเจอคลิปใหม่ๆช่องพี่จะได้ไม่พลาดอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์กันมาบอกในใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ โอเค คลิปนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายท่าที่1ท่าที่2ท่าที่3ท่าที่4ท่าที่5ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Merry Christmas นะคะ เด็กๆ ขอน้องๆ สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆนะเรียนหนังสือเก่งๆ มีชีวิตที่ดีๆ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ รักพ่อรักแม่ให้มากๆนะจ๊ะเด็กๆ Happy New Year สวัสดีปีใหม่สุขสันต์วันคริสต์มาส รักน้องๆนะ พี่ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ And a Happy New Year.